ครับอันนี้เราก็อยู่ที่บึงชวากรีสอร์ทนะวันนี้เดี๋ยวเราจะตกทุนร้อยกัน,นกเลยนะมีระยะประมาณสองเมตรมาป่าขึ้นอาหารอร่อย วันน,นี้ป่าไม่ได้นะเมื่อกี้เนี่ยเราออกไปถึงกับหน้าทางเข้านะถนนใหญ่ที่นี่บอกทำเงินตกไปหนึ0งพันบาทเราจะมารับคืนนะโอ้อยู่ที่ออฟฟิศ